ครับสวัสดีครับผม มื้อนี้ก็กลับมาพ้อกับภูผาคือเก่าเนาะครับ ใกล้สิปีใหม่แล้วครับ ครับมื้อนี้ก็มีเพนียดมาให้เบิ่งคือเก่าล่ะครับ เพนียดเถรกวาดลานคู่ครับไปบ่องเดียวกันเนาะครับเนาะไปโคราชครับ เอามาเบิ่งนำกันครับ รูปร่างลักษณะเถรครับเถรคู่ตัวนี้ครับ ที่สิไปทริปที่คงสิทันทริปพอดีครับมื้อนี้เช้าวันจันทร์สิไปส่งให้แต่เช้าเนาะครับมื้ออื่นน่าจะได้ฮอดมือลูกค้าครับ ครับเป็นเถรคู่เถรกวาดลานครับระบบไกปืนนะครับน้ำหนักดีครับน้ำหนักเบาครับอยู่วางที่5 ขีดเนาะครับตัวนี้5 ขีดน้อยๆหรือเปล่าครับหรือยังอีกตัวหนึ่งน่าจะบ่ถึง5เนาะ มาเบิ่งครับมาเทสพร้อมๆกันให้ลูกค้าครับ ว่าจะแม่นจะหมานบ่ครับ ครับ นี่ตัวหนึ่งครับเถรกวาดลานครับ อกไม้ดีมากเลยครับชนิดเบาครับ นี่ครับ ขี้เหล็กสารครับขี้เหล็กสารไม้ขี้เหล็กเนาะครับเนาะแกนดำปื้อๆติดหมอกครับตัวนี้ครับ นี่ครับอีกตัวหนึ่งครับแกนล้วนๆครับตัวนี้ ตัวนี้แกนล้วนๆเนาะครับเนาะคอนเครือครับสองตัวครับไปหมองเดียวกันโคราช ครับมาเทียบพร้อมๆกันครับว่าเป็นจังไดครับ ครับระบบไกปืนครับหาง่ายๆเนาะครับเนาะ ครับมานี่ยกขึ้นครับนี่ครับ ดิ้นเข้าไปครับ ดิ้นเลยครับ บ่ลั่นครับบ่หลักลั่น ครับ ซีเมนต์ซีมานบ่ครับว่างเบิ่งครับ ได้ล่ะ นี่ครับไฟแช็กนอกเบาๆครับนกกระจอก นกเขาสว่าข้างน้ำนักบดหอดครับนี่ครับเบิ่งเนาะครับเนาะว่างค่อยๆครับ ครับ เรียบร้อยครับเร็วกว่าเสียงปืน ครับนี่แค่ปลายเนาะเมื่อกี้เนาะเอาโค่นนั่นโค่นมันหมดนี่ นี่ครับห่างขึ้นมาครับ ว่างลงครับ ยกขึ้นนิดหน่อยครับอยู่ครับ ต้องหาเอานี้เนาะมันนี่เอาโค่นมันเนาะครับ ไฟแช็กคือกันครับอันเดียวกันเนาะครับ บ่มีน้ำตรงนี้เบาๆ เบิ่งครับ ไว้คือเก่าครับ ลั่นคือเก่าครับ นี่ครับตัวหนึ่งเนาะเทียนให้เพิ่นแล้วครับ นี่ครับ ครับ นี่ครับอีกตัวหนึ่ง คือกันครับยาวเท่ากันครับ เกือบเมตรหนึ่งครับ90กว่าเส้นเนาะครับเนาะ เข้ากับกล่องไปรษณีย์ได้พอดีครับกล่องเมตร ส้นหัวส้นท้ายเวลาส่ง นี่ครับน้ำหนักเบาดีครับเบาแข็งแรงครับเหล็กสปริงทั้งหมดทุกตัวครับ ทุกอย่างครับ ทั้งชานเหล็กสปริงเบิดทุกตัวครับทั้งรวมทั้งกงครับ มาครับ ง่ายๆครับคือเก่าครับตัวนี้เด้อเช็คให้เพิ่นครับนี่คือเก่าครับ คือเก่าครับสั้นครับ แกงครับ เขย่าครับ บ่มีปัญหาเนาะเรื่องลักลัน แต่ว่าอย่ามาแตะนะครับถ้าแตะนี่แม่นเลยครับ เบิ่งครับนี่อันนึงครับไฟแช็กอันเดียวกัน เบิ่งครับ เรียบร้อยครับ เร็วคือเก่าครับ มาอีกเครื่องนึงครับที่โคนมัน นี่ครับ นี่หัวมันอีโคนอันเดียวกันคือเก่าครับ พุ่น แตกไฟแช็กควนกลุ่มเลยพุ่นพันนี้ ไวครับเร็วครับ ผ่านยากเนาะครับเนาะ ถุงดีโป่งดีครับ เอาพอได้เฮ็ดสิบอกต่ออีกครับ คือเถนกวาดลานนี่ครับมันเป็นระบบสปริงที่เร็วแห้งครับ เพราะว่ามันจะผ่านมาทางหลัง มันจะเป็นระบบที่ เร็วแห้งครับเฮ็ดให้เร็วแห้งครับ มันจังสิทันนกเนาะ แต่เทคนิคที่ว่าเป็นหยังเถนกวาดลานจึง ตีนกถูก หรืออาจสิตีบ่ถูกก็ได้ เป็นแล้วแต่สร้างเพิ่นเฮ็ดเนาะครับเนาะแต่เทคนิคง่ายๆค่าตะข่ายนี่ตึงเนาะครับเนาะตะข่ายนี่ตึงครับมันสิคือไม้เทนนิสครับตีลูกครับโดดดงๆเลยครับมันจะบ่ถึงนกหรอกนกกระเด็นออกก่อน แต่ถ้าเป็นตะข่ายย่านๆเป็นถุงจังซี่เนาะครับเนาะ มันจะบ่ฟาดนกบ่เฮ็ดให้นกกระเด็นหนี มันจะครอบได้พอดีครับ เอาง่ายๆนี่คือเทคนิคเนาะเวลาผู้ใดสิใส่ตะข่ายใหม่ขอให้ตะข่ายนี่ย่านนะครับห้ามอย่าให้ตึงครับจังสิถึกนกเนาะ เอานี่เทคนิคเล็กน้อยๆฟังเอาเด้อครับเด้อ ฟังซื่อๆ คันว่าแม่นก็เฮ็ดคันว่าบ่แม่นก็อย่าเฮ็ดนำครับนี่ครับเตรียมพร้อมครับรับส่งเตรียมส่งเลยครับมื้อนี้ส่งรอบเช้านี่แหละครับ จักหน่อยนี่แหละ เลี้ยวแล้วครับ เพิ่นสิไปทันทริปพอดีแล้วมั้งเพิ่นว่าเพิ่นสิพากันไปทริปกันครับส่งมื้อนี้ยามเช้ามื้ออื่นวันอังคารเขาน่าจะนำจ่ายครับอยู่โคราชครับบ่ไกลกันเนาะ ครับมื้อนี้ก็ฝากติดตามฝากผลงานของภูผาไว้ครับภูผาก็กลับมาคือเก่าครับโควิดก็เฮ็ดให้คนลำบากมาหลายแล้ว ภูผาก็คือกันล่ะครับ ช่วงพักหลังๆมาเงียบหายไปโดนเนาะครับเนาะบ่ได้มาพ้อกับหน้าพี่น้องเซียนนกทั้งหลายทุกคนครับ ก็ฝากติดตามภูผาคือเก่าครับภูผาเพนียด2ครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดระฆังสีแดงให้ภูผาเนาะครับเนาะก็ขอบคุณหลายๆที่ยังฮักกันอยู่คือเก่าครับ มื้อนี้จังได๋ภูผาก็สิขออนุญาตเอาของไปส่งเนาะครับเนาะนี่ก็2 โมงแล้วครับไปฮอดพุ่นก็ ไปซินี่ก็จะ2 โมงคง2 โมงครึ่งเพิ่นอาจจะเปิด ครับก็ขอบคุณคือเก่าครับก็ยังอยู่คือเก่าครับอยู่น้ำเซียนนกเฮาคือเก่าครับ ยังบ่ได้ไปไสครับก็ฝากขอบคุณหลายๆครับที่ยังฮักยังหวงภูผาคือเก่าครับที่โทรมาหลินมายามกันขนาดเงียบหายไปโดน โทรศัพท์ก็ดังซุมื้อได้คุยกันครับนี่ก็ดีใจครับมื้อนี้ภูผาก็พร้อมคือเก่าครับปิดหน้ายางพอดีครับปีใหม่ ก็สิเร่งงานให้ลูกค้าต่อไปเนาะครับเนาะ ก็ผู้ใดสั่งแล้วบ่ได้หรือสั่งแล้วได้ ก็ ดีใจนำครับก็ขอบคุณหลายๆภูผาก็เฮ็ดงานผู้เดียวครับบ่มีลูกน้องครับเฮ็ด2คน ผู้หนึ่งเฮ็ดคนละหน้าที่ครับ เฮ็ดหลายอย่างผู้หนึ่งทางฝั่งหนึ่งเพิ่นก็เฮ็ดคืน ทางภูผาก็เฮ็ดเพนียดเนาะครับ ก็ได้ซ้ำมันได้ล่ะครับ มันบ่แม่นของสิเฮ็ดเร็วได้เนาะครับเนาะ จังใดก็ ขอขอบคุณมากครับที่ ยังฮักยังห่วงภูผาคือเก่ามื้อนี้ก็ขออนุญาตก่อนครับ ครับสวัสดีครับผม